ยังคงเห็นความพยายามขององค์กรภาคธุรกิจด้านการท่องเที่ยว 14 องค์กรในจังหวัดภูเก็ตนะคะ ที่ยื่นหนังสือไปถึงนายกรัฐมนตรีและผู้ตรวจการแผ่นดินค่ะ ขอให้ทบทวนคำวินิจฉัยกรณีที่ไม่ให้เอกชนจัดซื้อวัคซีนโดยตรง กลุ่มองค์กรภาคเอกชน 14 องค์กรที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวได้ยื่นหนังสือถึงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี ขอคัดค้านคำวินิจฉัยและข้อเสนอแนะของผู้ตรวจการแผ่นดิน ที่ระบุว่าไม่สามารถให้ภาคเอกชนซื้อวัคซีนโควิด-19 ได้โดยตรง และยังได้ยื่นหนังสือไปถึงผู้ตรวจการแผ่นดินเพื่อร้องเรียนคำวินิจฉัยและข้อเสนอแนะของผู้ตรวจการแผ่นดินด้วย กรณีที่วินิจฉัยว่าไม่สามารถให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและภาคเอกชนจัดซื้อวัคซีนโดยตรง ผ่านทางผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต เพื่อขอให้ทบทวนคำวินิจฉัย นายธนูศักดิ์พึ่งเดชประธานหอการค้าจังหวัดภูเก็ตบอกว่าการยื่นหนังสือในครั้งนี้เนื่องจากภาคเอกชนมีการกำหนดยุทธศาสตร์ที่จะเปิดรับนักท่องเที่ยวต่างชาติในวันที่ 1 ตุลาคมนี้ ซึ่งเรียกว่าภูเก็ต First October และยังกำหนดแผนงานในการเตรียมความพร้อมตลอดระยะเวลา 9 เดือน ต้องการที่จะจัดหาวัคซีนมาฉีดให้กับคนภูเก็ตในกลุ่มของภาคการท่องเที่ยวและธุรกิจที่เกี่ยวเนื่อง นอกเหนือจากที่ได้รับจากรัฐบาลหรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น โดยนักท่องเที่ยวที่เข้ามาจะต้องฉีดวัคซีนมาก่อนโดยไม่ต้องกักตัว 14 วันค่ะ